อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ติดใจผมอีกเหมือนกันพี่จริงไหมพี่คนท้องห้ามกินของดองเอ่ยของเผ็ดเอ่ยเขาห้ามใส่ชุดดำเกี่ยวอะไรพี่อันนี้ผมถามอยู่
เออ ใช่ คือหนูเคยใส่ชุดแบบสีดำแล้วถ่ายลง Facebook ใช่ไหมคะมีคนมาว่าเป็นคุณแม่อ่ะเขาห้ามใส่ชุดสีดำนะคะ
อ๋อ
คนท้องมีอะไรกันได้ไหมมา เผลอทำการบ้าน
อ๋อ
กับตอนท้องเพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าเขาท้องครับแล้วก็อีกหลายๆครั้งที่เวลาด้วย
อ๋อได้แล้ว
เรา
รุนแรงไหม
ก็ไม่แน่ใจว่าลูกจะหัวบุบหรือเปล่า จากทฤษฎีแล้วเป็นอะไรไหมพี่
โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาวRAKHANGด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ผมเบลจากRAKHANG Channel นะครับทุกคนแล้วก็
โอ๊ย สวัสดีค่ะ
แน่เรียบร้อยเรียบร้อย
วันนี้ต้องเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราทำคลิปอะไรนะเราจะมาบุกขอเคล็ดลับการเลี้ยงลูกจากดาว TikTok ที่เป็นถึง CEO ระดับ
เจ้าของ
1,000 ล้าน
พันล้านเลยเหรอ
นี่ดูอาณาจักรเขาก่อน เนี่ยอาณาจักรเขาทั้งหมดเลยอ่ะพี่คิดว่าทันไหมล่ะ
ก็อาจจะนะ
โอ้โหเขาท้องแบรนด์นี้เขาไม่ธรรมดานะ
เขาก็มีเท่าๆพี่แหละมั้ง
หมายถึงเงิน
ไปถึงเนี่ยน้ำผัก
อะไร
หยอก
อะไรของพี่คือต้องบอกว่าหลังจากที่แพรเนี่ยได้ทำ ลงรูปรีวิวที่เปิดท้องไปตอนนั้นที่เป็นเปิดแมสได้ไหม
ครับผม ได้เอาตามสะดวกเลย
มันเหมือนพูดไม่ถนัด
โอเค
ที่แพรเนี่ยได้ลงรูปไปนะคะในการรีวิวเรื่องท้องแตกลายนะคะเป็นตัว
ท้อง
booster ที่แพรใช้อยู่ใช่แล้วทีนี้เนี่ยแพรก็เพิ่งรู้ว่าแบบว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เหรอใช่ไหมแล้วหลังจากที่แพรลงรีวิวไปปุ๊บเนี่ยพี่เขาก็ทักมาเขาทักมาแล้วเขาแบบเฮ้ยเขาจะให้เราดูโรงงานเขา
ครับผม ใช่ ครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเราก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือต้องบอกว่าพี่จ๋าเนี่ยตอนนี้เขาท้องอยู่นะคะ
ครับผม
เขาท้องใหญ่มากแล้วเขาก็คือจะคลอดแล้วเนี่ยวันสองวันเนี่ยพี่จ๋าคือจะคลอดแล้วแต่เรื่องอะไรที่หนูรู้สึกว่าสนใจเขารู้ปะ
ก็คือ
เขาจะคลอดแล้วแต่ท้องเขาเนี่ยไม่มีรอยแตกลายเลยซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แพรเนี่ยซีเรียสมากๆเรื่องเกี่ยวกับเฮ้ย
เคย ใช่ การดูแลตัวเองถึงบอกว่าแพรเป็นคนที่สำอางอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วตั้งแต่เท้าจะหลดหัว
ใช่พอท้องแล้วแบบ ฮะ
หัวจะหลดเท้า
เฮ้ย
ก็คือแพรเป็นคนดูแลตัวเองพอนี้มีน้องเขาจะกังวลเรื่องนึงคือถ้าเกิดว่าวันนึงเนี่ยน้องสักประมาณ 8-9เดือนพุงใหญ่ขึ้นเนี่ยจะมีรอยตรงรอยแตกไหมอะไรอย่างงู้นอย่างงี้
ใช่ พุงใหญ่ขึ้น ใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่กังวลแบบที่สุดในชีวิตเลยว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้ามันแตกลายเราจะรักษายังไงแต่บังเอิญว่าแบบเนี่ยพี่จ๋าเนี่ยท้องที่2แล้ว
ใช่ ถูก
แล้วก็จะคลอดแล้วเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้พี่จ๋าจะคลอดแน่นอน
แล้วก็ได้ข่าวแพรเองก็ติดตามพี่เขาเป็นดาว
แล้ว ใช
TikTok อยู่ด้วย
่เขาเป็นดาว TikTok ด้วยพี่เขาจะชอบแกล้งกันกับแฟนเขา
แล้ว เขาก็ต้องเจอเราไง
ใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่จะไปแกล้งเขาเหรอ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ไม่ได้ พี่เขาท้องอยู่
<laughs> โอเคก็วันนี้เราก็เลยถือก็คือว่ามีโอกาสได้มาบุกโรงงานของเขานี่ก็เลย
ใช่
จะพาทุกคนมาดูถือว่าเป็น how to ความรู้แล้วกันแล้วก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับตัวผมเองด้วยเพราะว่าผมเพิ่งมีลูกคนแรกแต่พี่เขามีลูก2คนแล้วเราก็อยากจะมาถาม
ใช่ ใช่ ถูก
how to การเลี้ยงลูกการดูแลลูกของเขาว่ามันต้องกินอะไรยังไงห้ามกินอะไรยังไงบำรุงอะไรยังไงอะไรประมาณนั้นรวมถึงผมจะไปถามถึงความลับอย่างหนึ่งที่จริงๆแล้วผมต้องขอสารภาพตรงๆเลยว่าผมทำพลลาดแล้วก็ทำผิดกับไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดไหมก็ยังไม่รู้วันนี้จะไปถามเขาอยู่กับเขา
บำรุง อะไร นี่พี่แอบมีผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่คือผมพูดตรงว่าผมเผลอทำการบ้านไปตอนที่มีน้องอะ แล้ว <laughs> ก็พูดตรงๆเลยก็อยากจะมาถามพี่เขาเหมือนกันว่าเนี่ยผมทำพลาดอะไรแบบนี้มันจะมีผลอะไรกับน้องไหมกับลูกไหมแล้วก็จะถามพี่ก็ได้ว่าเฮ้ยแล้วพี่เคยทำไหม
โอ้ ย
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลนะดูตลกแต่จริงๆกังวล
เขินจุง
ใช่คนนั้นเหมา หยอกหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่นอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปถามพี่เขาดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วผมทำแบบนี้ไปมีผลมีอะไรไหมวันนี้เดี๋ยวพาเขาไปดูโรงงานก่อนที่
เดี๋ยวไปถามพี่เขาดีกว่า
ทำให้แพรแบบไม่มีผลเรื่องของการท้องลายเลย
ใช่เพราะตอนนี้แพ้6 เดือนกว่าแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวพาไปเจอพี่อะไรปะก่อนจะไปยังไงอย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับผม ไปเข้าไปยังไงเลย let's go
พี่เขาตกใจ
เฮ้ยทุกคนพี่เข้ามาพอดีเลยเว้ยตอนนี้เรายืนต้อนรับ
มาแล้
เฮ้ย
ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมากันประมาณสัก2 วันแล้วครับพี่
อ๋อใช่เหรอ
นี่จะกลับยังอะอะไรนะ
หยอกครับหยอก เฮ้ย2 วันแล้วมา2 วันครับผม
เอาเหรอ
จะกลับแล้วใช่ไหมโอเคเจอกันแล้วเจอกันใหม่ครับ
จะกลับแล้วครับ ได้ครับพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ
โอ๊ย เอาไปเลยเหรอเดี๋ยวสิ
หยอกหยอกเดี๋ยวให้เป็นหนึ่งขอบให้พี่จ๋าข้างในดีกว่า ไปยัง
ทุกคนก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องเคล็ดลับการเลี้ยงลูกกับพี่จ๋ากับพี่แซนเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูโรงงาน
ครับ
อืมได้ได้
ครีมที่แบบว่าที่แพรทาแล้วก็พี่จ๋า
อันนี้เราเคยมาโรงงานกันบ้างยังคะ
ยังเลยครับ
ยัง
ไม่เคย
พี่ตั้งแต่
ไม่เคยเลย
เลย
เกิดมาไม่เคยโรงงาน
ใช่ไหม
ไม่เคย
เลยครับ
โอ
เลยก็
เคยทำงานโรงงาน
้ <laughs> โรงงาน
หยอกพี่
โรงงานพี่เป็นโรงงานที่แบบเราเปิดให้แบบว่าทุกคนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้หมด
ครับ
ให้เขามาดูรายการผลิตได้หมดว่าครีมที่เราใช้อ่ะมันมีมาตรฐานสะอาดปลอดภัยขนาดไหน
อ๋อครับผม
วันนี้ได้มีโอกาสแล้วเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูหน่อยเลยดีกว่า อ่ะโอเคก่อนเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนชุดเนาะแล้วก็ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือพี่จะบอกว่าโรงงานอีฟอะค่ะเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานอาเซียน
ครับผม
GMP
ครับ
อาเซียน GMP ก็คือเป็นโรงงานที่ได้รับรองมาตรฐานนะคะว่าแบบมีกระบวนการผลิตที่แบบมีมาตรฐานสะอาดปลอดภัยมีกระบวนการแบบขั้นตอน
มาทุกคนก็คือว่าวันนี้นะครับผมก็คือจะมาถามสำหรับคุณแม่กับคุณพ่อก็คือพี่จ๋าแล้วก็พี่แซนนะครับผมก็คือเขามีประสบการณ์การเลี้ยงลูกมาจริงๆผมอะเจอคอมเมนต์มาในเพจRAKHANGโคตรเยอะมากสำหรับเกี่ยวกับห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นอะไรคือแบบหลายอย่างมากนี้เรามาถาม
ห้าม
อืม
กับคุณแม่โดยตรงเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงไหมพี่อ่ะอย่างแรกเลยดีกว่าก่อนที่จะเข้าคำถามที่เราเตรียมมาอย่างหนึ่งที่ปิ๊งขึ้นมาได้คือเขาห้ามใส่ชุดดำเกี่ยวอะไรพี่อันนี้ผมถามอยู่
ใช่ คือหนูเคยใส่ชุดแบบสีดำแล้วถ่ายลง Facebook ใช่ไหมคะมีคนมาคอยว่าเป็นคุณแม่อ่ะเขาห้ามใส่ชุดสีดำนะคะ
อ๋อ อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แพรเขาเป็นคนเชื่อเรื่องนี้จนอ้าวตายแล้วกูใส่ชุดดำแล้วเขาไปฝันร้ายเลยพี่
อ๋อ
เก็บไปฝัน
ใช่ครับเก็บไปฝันร้ายเลยของพี่มีความเชื่อเรื่องนี้ไหมครับ
คืออย่างนี้พี่เข้าใจแพรเลยเพราะว่าเราท้องแรกแล้วเรายังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมเรายังไม่มีประสบการณ์ในการท้องพอเราท้องปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี เติมไม่อั้นเลยเอาเลยเอาเลยตามสบายลูก
แล้วใครก็ไม่รู้ว่าใส่กูเข้ม
พี่อย่าทักสิพี่อย่าทักสิพี่โทรไปเลย
พี่ว่าเรื่องชุดดำอ่ะเขานี่ก็คือคนโบราณเขาถือกันว่ามันเหมือนเป็นการไว้อาลัย
โอ้
มันเหมือนแบบสีดำอ่ะไปงานศพไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใส่แล้วเราท้องอ่ะแล้วเราใส่สีดำมันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เชื่อแหละ
มันไม่แบบบันเทิงรื่นเริง
จริงๆแล้ว
ดูน่าเศร้าใจ
สำหรับพี่นะพี่คิดว่าเขาคนเฒ่าคนแก่เขาอยากให้คนท้องมีจิตใจแจ่มใส
เห็นสีขาวหรือว่าสีที่มันสดใสมันจะทำให้
เข็มกัดมีส่วนไหมพี่
เอาจริงบ้างเมื่อกี้ตอนที่แพรเดินมาพี่ก็ถามแพรว่าแพรติดเข็มกัดแล้วพี่แพรก็ถามพี่จ๋าไม่ติดเหรอพี่ก็เลยบอกว่าท้องแรกลูกเพจอ่ะเขาก็เคยทักพี่
ครับ
พี่ก็แบบติดแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเขาก็ติดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คำนี้แหละ
การหลุด
มันเคยแทงท้องพี่ไง
ครับ
จริงๆเรื่องนี้อันตรายกว่าเพราะว่าสมมติว่าคนท้องใหญ่ๆอย่างพี่จ๋าอย่างเงี้ยเขาติดเข้าไปปุ๊บมันแทงท้องเอานี่อันตรายกว่านะ
ใช่พี่เป็นคนซุ่มซ่ามไงพี่เป็นคนซุ่มซ่ามพี่ถ้าไม่ถูก
สามีพี่คือหักอกตกหายอ่ะ
ใช่
แล้วคือแบบแทงเข้าไปอันตรายกว่าหลังจากนั้นก็เลยไม่ใส่อีกเลยความเชื่อคือการพูดผีปีศาจกันสิ่งไม่ดีถ้ามันกันไม่จริงมันกันสามีพี่เข้ามาในชีวิตพี่ได้แล้วนะ
ใช่เพราะพี่คือปีศาจซอมบี้
โอเคมาถึงคำถามที่สองอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ติดใจผมอีกเหมือนกันจริงไหมพี่คนท้องห้ามกินอันนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้ของดองเอ่ยของเผ็ดเอ่ยอะไรแบบนี้
นี่
น้ำอารมณ์เอ่ยนี่อะไรพวกนี้พี่อันนี้อยากรู้
อันนี้จริงๆมันคือของต้องห้ามทั้งหมดเลยนะ
จริงเหรอพี่
จริงเหรอคะ
สมมติของดองเนี้ยห้ามไหมครับ
ให้พี่
เอาจริงคือพี่อะเปิดเพจกินด้วยนะ
ครับพี่
กินไปกับจ๋าเชื่อไหมว่าท้องแรกพี่อะคือพี่เป็นโรคซึมเศร้าเลยเนาะแบบเหมือนพี่มีความสุขกับการกินอะแล้วพี่โดนห้ามจนแบบพี่กินอะไรไม่ได้อะ
ซึ่งสิ่งที่พี่ก็ถูกห้าม
โดนห้าม
ทุกอย่าง
คือจะตักอะไรใส่ปากอะไอ้นี่ห้ามนะไอ้นี่ห้ามนะไอ้นั่นห้ามนะคุณแม่ท้องแล้วเนี่ยอย่ากินนะเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้งั้นเดี๋ยวรอคลอดก่อนค่อยกินพี่จะบอกเลยว่า
ครับ
คลอดอะโดนห้ามเยอะกว่าตอนท้องใช่ยกตัวอย่างเช่นแบบอยากกินเผ็ดนะเดี๋ยวลูกอ่ะจะหัวล้าน
พี่จักกินไหมหรือไม่
กิน
กิน
กินอ่ะเดี๋ยวพี่กินให้ดูเลยอันนี้คือท้องนะคะ
ครับ
อันนี้คือท้อง
แล้วน้องพี่สิงห์เป็นไงครับ
ก็คือ
ผมดกมาก
ใช่อันนี้คืออันนี้พริกนะคะก็
ของจริงของจริง
แต่แม่พี่ก็ชอบกินของเผ็ด
ครับ
มึงดูหัว
เฮ้ยพี่อย่าว่าแต่พี่เราพูดกันผมไปปลูกมาแล้ว
เหรอมึงปลูกกันนะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมว่ะ
พี่ขึ้นตัว M เชใช่ไหมผมขึ้นตัว U
คือเขาบอกว่าห้ามกินเผ็ดเนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยากให้ท้องเสีย
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากให้คุณแม่แบบเป็นกรดไหลย้อน เพราะว่าคนท้องอาจจะเป็นกรดไหลย้อน
มีผลต่อน้องโดยตรงใช่ไหมครับพี่
แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะ
ครับ
ไม่ได้มีผลต่อลูก
มีผลต่อแม่
ของ
มีผลต่อแม่
ต่อตัวเรา
อ๋อของเผ็ดได้
ใช่
แต่ว่า
คนท้องห้ามท้องเสีย
ครับ
เพราะว่าสารอาหารมันจะไม่พอถึงลูก
งั้นของดองก็มีผลต่อทำให้ท้องเสียได้
อย่างของดองอ่ะเขาห้ามกินเพราะว่าเขากลัวท้องเสีย
ครับ คำถามนี้อีกผมจดไว้สงสัยพี่จ๋ามีวิธีในการบำรุงลูกในครรภ์ยังไงหรือว่าบำรุงด้วยอะไรบ้างครับที่จะสามารถที่จะให้ลูกแบบสมบูรณ์แข็งแรงเก่งฉลาดแล้วก็ผิวพรรณดีแบบ
เอาจริงอ่ะคือตอนท้องอ่ะกินบำรุงอ่ะก็จะมีมะพร้าวน้ำมะพร้าวกินตอน
มะพร้าวเคยได้ยินมะพร้าวเคยได้ยิน
น้ำมะพร้าวกินตอน7 เดือน
ครับ
แล้วก็พี่จะกินเป็นสมุนไพรจากซาไทเป้า
ซาไทเป้า
คือรสชาติ
โคตรอร่อยโคตรอร่อย
แกง
จากซาไทเป้าอร่อยวะ
อะไรเงี้ย
แล้วหลายคนเคยกินจากซาไทเป้าไหมคะรสชาติเป็นไงบ้างเรามาคอมเมนต์หน่อยแสดงว่าอร่อยมากที่สำคัญก็คือพี่จะกินผลไม้เยอะมากกินส้มมันช่วยแบบผิวพรรณเราผิวพรรณลูกแล้วก็ทำให้ผิวเราไม่แตกด้วย สังเกตว่าผิวมันจะผ่องๆออร่าออร่า
ลูกของพี่แซนกับพี่จ๋านะครับน้องพี่สิงห์นะครับ คือผิวพรรณดีมากบอกเลยนะครับผมอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากถามส่วนตัวแล้วก็เผื่อไปถึงทุกๆคนในช่องRAKHANGด้วยคือแพรเนี่ยเขาพูดกับผมมาตั้งนานมากและเขาก็เป็นคนที่กังวลมากๆเรื่องของการเป็นคุณแม่ที่ท้องแล้วยังดูแลตัวเองยังไงในเรื่องของยังสวยอยู่อันนี้ส่วนตัวเป็นคุณแม่ยังสวยอยู่
ความเป๊ะ
ใช่เพราะว่าพี่จ๋าขอเล่าอีกนิดนึงคือเขาจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตลอดเมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาถ่ายกันพี่ถามว่าเขาเคยอ้วนไหมเขาไม่เคยอ้วนและเขาก็กังวลมากถึงแม้กระทั่งเรื่องของท้องด้วยถ้าเกิดว่าจะต้องมีน้องแล้วมีรอย
แต่เราก็ยังถือว่าเป็นคุณแม่ที่สวยอยู่นะ
สวยมาก
พี่ก็พูดไป มากผมสวยอยู่
ไม่ใช่
เอาผมนี่ผมล็อก
แต่พี่จ๋าคือลูก
สองแล้วยังสวยอยู่
พี่อีฟนี่ลูกสามนี่คือยังเป๊ะเนียบมากเลยเห็นปะ
จริงๆเรื่องนี้มันต้องมาอยู่ที่ผัวเขาด้วย
ยังไงพี่เอาแล้วเอามา
ถ้าน้ำยาผัวดีอ่ะมันจะทำให้เมียผ่องใสขึ้น
จริงเหรอพี่
จริงอ่ะมึงดูดิเนี่ยมึงปะมึงดูกูกับโน้ตดิเห็นไหมแล้วดูมึงดิ
พี่กุหลีผมมะเนี่ย พี่กุหลี
คือเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นอิทธิผลจากเรา
ครับ
มันคือผลผลิตจากน้ำยาของเรา
ครับ
เข้าใจไหม
อ๋อ
กับเขาเนี่ยมันแค่แบบนี่เป็นเรา เสริมเขาเราเสริม
เป็นเพราะพี่แซนนั่นเองนะครับทุกคนก็ฟัง
จำไว้นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวล
ใช่
อันนี้จริงเหรอเนี่ย
เอาจริง
คุยมันตุเป็นต่ามากเลย
เชื่อ
บางคนพวกอะ งั้นคุณรู้ไหมว่าคนโบราณเขาไม่พูดหรอว่าน้ำดีเป็นยังไง
อ๋อ น้ำดีนี่มาจากคุณพ่อ
ใช่น้ำดีน้ำไม่ดีมันต้องดูกันตรงนี้
นี่คือถ่ายงานจริง
อันนี้เรื่องจริง
งั้นถ้าพี่พูดปูมาได้อย่างนี้แล้วครับพี่แซนผมถามอย่างนี้เลยถามตอนทุกคนเลย กล้องซูมผมนะคนท้องมีกันได้ไหมมา ผมอยากรู้เอ้าพี่ผมก็เพิ่งมีลูกคนแรกผมถามพี่ตรงๆเลยขออนุญาตอย่าโกรธอย่าด่านะครับ
สำหรับพี่แล้วนะครับมีได้ตลอดแหละ แต่ต้องดูที่ขนาดของเราด้วย สมมติอย่างพี่เนี่ย
ที่รักไม่ต้องทฤษฎีพ่อไม่ต้องทฤษฎีพ่อเล่าเรื่องความจริงเลย
เอาอย่างนี้
พ่อเล่าความจริงเลยโดยที่เธอก็ไม่รู้เรื่องข้อมูลแต่เราอะรู้
คืออย่างนี้สำหรับผมนะความเป็นผู้ชายความที่เป็นผมอะผมเป็นคนดุดันอยู่แล้วไง คนพวกคุณเข้าใจไหมผมเป็นคนดุดันแล้วแบบเวลาผมจะมีเนี่ย
ครับ
ผมจะมีด้วยความดุดัน ผมก็ต้องลดพลังของผมลงมา
อ๋อ
ที่พี่บอกว่าคือเปลี่ยนใหม่นั่นคือ
ใช่เนี่ยผมก็จะใช้หมอนรองไว้ แบบกันกระแทกให้มันแบบ
ให้พี่เล่าเรื่องจริงเลยปะ
ผมอยากทุกคนผมอยากฟังจากพี่จ๋ามากกว่าแล้วทีเนี้ย
โม
อันนี้เรื่องจริงมีได้จริง
ๆมีเถอะ
อ่ะต่อไปพี่จ๋า
เอามึงเชื่อกูดิ
เดี๋ยวดิผมให้พี่จ๋าอ่ะโอเคนะ น้องเติมน้ำมะลิก่อน
พวกมันท้อง ผม เชื่อกูเถอะคนท้องก็
มา จะเล่าให้ฟัง เอาเล่าความจริงเลย
มึงเหรอทำไม มึงไป แพมเป็นไร
แล้วจริงพี่ถามจริงแล้ว
ไม่เอาของ
แหม กูเห็นทุกช่องถามว่าคนท้องกันได้ไหมไม่เคยมีช่องไหนถามว่าท้องไหม มึงถามพวกมัน
ไม่มีช่องไหนถามแบบนี้กัน
เอาว่ะ
ตอนนี้
เอาหลักทฤษฎีนะคือคนท้องอ่ะอะไรด้วยกันได้แต่ต้องหลังจาก3 เดือนเพราะว่าไตรมาสแรกอ่ะมันอันตราย3 เดือนแรกคือช่วงเวลาที่มันอันตรายมาก
ๆหมายถึงน้องยังเล็กๆอยู่
ใช่เขายังแบบว่าไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยก็คือกันได้แค่ไตรมาสที่2ไตรมาสที่2ก็คือหลัง3 เดือนแล้วก็ก่อน8 เดือนแต่แจนอ่ะ <coughs> พ่อเนี่ย
เป็นหนอน
รอบเนี้ยคือไม่รู้เป็นอะไรที่แบบว่าพอพี่ท้องปุ๊บอะก็คือดูสวยมาก
ครับ ทำไมพี่สองคนไม่นัดกันมา พี่สวยมากพี่แดน
ดูพี่ดูสวยมากต้องการเมียมาก รักเมียมาก
ภาพลักษณ์มึงไม่ใช่อย่างนั้นรักมึงไม่ต้องพยายาม
เอ้าพี่จ๋า
ไม่จริง
สรุปแล้วพี่จ๋าบอกว่ามีได้แต่ว่า
มีได้
หลัง3 เดือนแล้ว
ใช่
อันนี้ผมถามส่วนตัวอีกผมจะถามงี้ครับ
อันนี้เขาตั้งใจ
คือผมว่าจะถามเลยที่ถามพี่แซนเลย
มา
แล้วก็ถามเป็นความรู้ด้วยอย่าเอาผมจังนะครับทุกคนคือ
จริงๆนั่นแหละ
ใช่
อันนี้ ถือว่าผมเป็นน้องนะผมให้คำปรึกษา
อันนี้รายการแรกเลยนะที่ถามพี่ว่า
ไม่กูถาม
ใครถาม
พี่น้องถามแล้วน้องนั่งล่างเลยคือน้องอ่ะเผลอทำการบ้านกับตอนท้องเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
ตอนกี่เดือน
ตอนก็คือตอน4 เดือนนิดๆเลยเพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าเขาอะท้องครับแล้วเผลอทำการบ้านแล้วก็อีกหลายครั้งที่เวลาด้วย
เรา
รุนแรงไหม
ก็ไม่แน่ใจว่าลูกจะหัวบุบหรือเปล่า
ทำไม มึงทำเมียมึงตกเตียงเหรอ
จากทฤษฎีแล้วเป็นอะไรไหมพี่
มันไม่เป็นไร
หรอก
จากที่พี่ประเมินเราแล้วเนี่ยเลเวลเราจะอยู่ที่ประมาณ 45 เต็มร้อย
โอ้ พี่ดูแคลนน้องมากดูแคลนมาก
นี่จะขิงกันอยู่เหรอ
เพราะว่าถ้าอย่างเราลูกจะเป็นอันตรายลูกพี่น่าจะโคม่า ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นเขาบอกว่าเด็กอ่ะจะมีถุงน้ำคร่ำอยู่ซึ่งน้ำคร่ำอ่ะมันจะการสะทบสะเทือนของเด็กอยู่หลัง3 เดือนไปแล้วอ่ะมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
จริงๆอ่ะคือร่างกายมนุษย์เขาดีไซน์มาแล้ว
ครับ
ว่าสามารถใช้งานต่อไปได้ทุกอวัยวะจริงๆต่อไปได้ขนาดตอนแก่ๆก็ได้นะจริงๆแล้ว
ไม่ได้
ตอนนี้ได้ไหม
ตอนนี้
เธอถ้าเธอทำเราตอนนี้เธอเหมือนอึ่งอ่างเลยด้วยดูดิ อ่ะอย่างนี้มันยังไม่เห็นไม่ชัดนะเราสมมติโชว์ท้องนะ ทำมือคอสมมติจ๋าท้องใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะคลอดอยู่แล้วนะเดินก็เดินไม่ไหวหายใจก็ไม่ออกเมื่อกี้เอาออกซิเจนดมตลอดเวลาถ้าเธอตอนเนี้ยเธอจะเอามาหิตขนาดไหน
กูไม่เอาหรอกเพราะว่าทุกวันนี้กูถือโทรศัพท์เข้าห้องน้ำเดียว
อ๋อ
เนี่ยเหมือน
อาขาว
โอเคครับทุกคนนี่อาจจะบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วก็คือว่าพี่แซนกับพี่จ๋าเนี่ยคือเขาเป็นพ่อแม่แล้วก็มีลูกน้อยแล้วก็มีลูกมาแล้วหนึ่งคนแล้วก็มีลูกน้อยที่กำลังจะท้องที่สองของเขา
โอ้ยอยากโชว์ท้องอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่จ๋า
ครับ
เปิดพุงมาอย่างนี้ ตกใจมาก
ทำไม
คือพี่จ๋าเนี่ยจะคลอดวันนี้พรุ่งนี้แหละท้องไม่ไหล
ผมขออนุญาตให้คนในช่องดูจริงๆได้ไหม
ได้
เพราะว่าตอนที่พี่จ๋าเดินมาตอนเช้านะคือยังไม่เห็นเอาแบบชัดๆเลยมาทุกคนให้ดู
ใช่
อันนี้พี่จ๋าสามารถคลอดได้แล้ว
ตอนนี้คือจ๋าเจ็บเตือนทุก8 นาทีแล้วนะคะทุกคนซึ่ง8 นาทีจริงๆเราต้องไปนอนรออยู่ที่โรงพยาบาลได้แล้ว
ครับ
ที่เหลือแค่น้ำเดินเท่านั้นพี่ก็คลอดได้แล้วอันนี้นะคะ ก็ประมาณ 9 เดือนแล้ว
ท้องไม่แตกเลย
ครับ
ยังไม่แตกลายใช้2ตัวนี้เหมือนน้องแพรเลยเนาะน้องแพรใช้อยู่
ใช้เลยกัน
ใช่
น้องแพรบอกไปว่าใช้แล้ว
แค่ใช้
ใช้
ตัวนี้
เป็นยังไงบ้าง
ไงมั่ง
เนี่ยแพรใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว
คะ
ครับ
คือต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่กังวลมากเพราะว่าเป็นคนที่รักสวยรักงาม
ถูก
อยากเป็นคุณแม่ที่ยังสวยอยู่คือไม่อยากเป็นคุณแม่ที่โทรมเลยว่ากลัวผัวมีชู้ค่ะ
เหมือน พี่จ๋าเหมือนพี่จ๋า ใช่ใช่ใช่
แต่เอาจริงๆอ่ะจ๋าจะบอกว่าคุณแม่หลายๆคนนะที่ผิวแตกหรือว่ารักแร้ดำหรือเป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็เป็นคนหนึ่งที่ก็มีอะไรแบบนั้นเพราะว่าฮอร์โมนเนาะคนเป็นแม่เราห้ามไม่ได้
ครับ ครับ
คือมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ใช่คือพี่ก็สิวเยอะตอน3 เดือนแรกสิวเต็มตัวเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่เราจะเป็นแม่คนเราก็ต้องเสียสละปล่อยเถอะค่ะเป็นก็เป็นไปโทรมไปไม่เป็นไรฟื้นฟูได้อ่ะใครที่มีปัญหาพวกนี้นะคะก็จะแนะนำให้ใช้เป็น2ตัวนี้
ครับ อ่า
ใครที่ท้องอยู่อยากป้องกันแตกลายหรือว่าแตกลายแล้วแตกลายไปแล้วมีรอยแผลเป็นมีแผลคีลอยด์รักแร้ดำฟังนะคะอีฟออยตัวเนี้ยจ๋าตั้งใจทำมาใช้เองเลย
ครับ ครับ
นะคะอันนี้ท้อง2นะคะท้องแรกใช้แค่ booster ก็ไม่แตกลายเลยแล้วก็เป็นตัวที่ดังมากหลายๆคนมาช่วยรีวิวเห็นบอ
ครับพี่
ใช่ใช่ที่แพรซื้อมา
กว่า น้องแพรท้อง
ที่แพรซื้อมาใช้เพราะว่ามีคนมาบอก
ใช่ไหม
ว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยท้องสองแล้วไม่แตกเลยวันนี้มาเห็นของจริงคือไม่แตกจริง
แตกไหม
จริงทุกคนก็เห็น
ไม่แตก
ถ้าแตกเพี้ยตรงนี้จะหามาก
อยู่แล้ว
ท้องแรกคือใช้แค่ booster แต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ตัวที่มันแบบว่าเหมือนลดรอยแตกลายโดยเฉพาะเลยอ่ะแล้วก็ช่วยทำให้แบบท้องใหญ่ๆแบบใหญ่แบบพิเศษอ่ะไม่แตกได้ไหมก็เลยทำเป็นตัว
ครับ ครับ
oil ตัวนี้เพราะ oil คือตัวที่ทำให้ผิวยืดหยุ่นได้ดีที่สุดให้ไม่แตกลายได้ดีที่สุดนะคะ
อืม อืม
ช่วยป้องกันแตกลายใครแตกลายแล้วมีรอยแผลเป็นแผลคีลอยด์ตัวนี้ก็ช่วยทำให้จางลงด้วย
ครับ ครับ
เพราะตัวนี้เราใส่เป็นตัวสารสกัดที่ช่วยลดรอยแผลเป็นโดยเฉพาะส่วนใครที่รักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มดำง่ามขาง่ามก้นดำใส่บิกินี่แล้วแบบมันดำๆไม่สวยหรือแบบถ้าท้องอะรักแร้จะดำใช่ไหม ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเน้นในเรื่องของกระจ่างใสทำให้ผิวขาวใสอะไรอย่างเงี้ยรักแร้หายดำง่ามขาง่ามก้นก็จะช่วยทำให้หายดำด้วยเวลาสาวๆใส่บิกินี่สวยๆใช่ไหมเห็นแบบว่าก้นเนียน
ค่ะ ใช้ประจำเลยค่ะ
ถูก
เป็นไง
ดูประจำครับ
ไม่ได้เข้าไปนานแล้ว
เนี่ยก็จะใช้เนี่ยแต่ว่าท้องเนี้ยผิวจ๋ารู้สึกว่าผิวจ๋าเป็นสีชมพูมากกว่าท้องแรกอีกมันเป็นเพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะตัวนี้ด้วย
เนียนมากใส่แบบ
มันใสมากมันใหญ่มากเลยนะทุกคน
นอกจากไม่แตกแล้วยังเนียนด้วยนะคะ
ใช่ขอบคุณลูกเพจของน้องแพรด้วยเนาะที่แบบว่าช่วยแนะนำบอกต่อให้น้องแพรเยอะมากจนน้องแพรก็เปิด
ครับ บอกต่อ ครับ
ใช่
โอกาสให้มาลองใช้อีฟ
ครับ
ถูกค่ะ
เดี๋ยวอันเนี้ยจ๋ารีวิวทุกคนเห็นแล้วว่ามันไม่แตกใช่ไหมเดี๋ยวจะไปคลอดแล้วเดี๋ยวจ๋าก็จะฝากน้องแพรต่อก็คือแบบน้องแพร
จะไปคลอด เสร็จเนี่ยจะไปคลอดแล้ว
ช่วยรีวิวต่อจากพี่ด้วยพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นหน่อยว่าใช้2ตัวนี้เนี่ยท้องไม่แตกจริงแล้วก็ผิวมันก็
ได้เลยค่ะ
ถึงพี่จ๋าไม่ฝากเขาก็ต้องใช้ครับเขารักสวยรักงามเขาใช้
จะใส
เพราะว่าเดี๋ยวแพรจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยเพราะว่าตอนนี้แพร6
อยู่แล้วพี่เขาไม่อยากให้ท้องแตก
เดือนและ6 เดือนกว่าเหลืออีกระยะเวลา3
อ่า
เดือนใช่ไหมคะ เดี๋ยวแพรจะมาอัปเดตเรื่อยๆเลยว่าใช้อันนี้เนี่ยท้องไม่แตกจริง
ครับ โอเคครับผมก็อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็น how to สำหรับคนที่เขามีลูกมาจริงๆแล้วคือเรามาถามกับ
ไม่
กับพี่จ๋าพี่แซนประสบการณ์โดยตรงของพี่แซนกับพี่จ๋านะครับว่าการมีลูกการห้ามนู่นห้ามนี่การสามารถที่จะมีนู่นมีนี่ได้ไหมคือเราอ่ะจริงๆคลิปเนี้ยเราทำมาเพื่อเป็นความบันเทิงแล้วก็เป็นความรู้ไอ้สิ่งที่
คือแบบเจตนาไม่ได้หมายความ
เราทะลึ่ง18บวกอะไรนะทุกคนบอกไว้ก่อน
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เราสงสัยกันจริงๆแล้วก็อาจจะยังมีพ่อแม่มือใหม่
เราเนี่ยเป็นพ่อแม่มือใหม่
ใช่เราเนี่ยแหละที่เป็นพ่อแม่มือใหม่เราก็เลยแบบ
แล้วบางทีเราทำอะไรไปคนก็มาคอมเมนต์ว่าห้ามเราก็เลยอยากรู้ว่าความเป็นจริงคืออะไรอะไรกันแน่เราก็เลยมาถามคนที่เขามีน้องมีลูกจริงๆ
แต่เราก็ไม่ได้สรุปว่ามันต้องอย่างนี้นะเรากำลังแชร์
เราพูดมันไม่ได้ถูกทั้งหมดนะแต่นี่มันสิ่งที่เราเจอมา
ประสบการณ์
นี่
แชร์ประสบการณ์จากที่เราผ่านมา
ครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องทั้งช่อง YouTube ช่อง TikTok เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ของพี่แซนกับพี่จ๋าด้วยครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้กันฝากกด subscribe กับRAKHANGด้วยแล้วกันอยากให้มีคลิปอะไรลองคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ